สวัสดีครับเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวรอ
รอรอรอ
ขอเช็คระบบสักครู่
อ่าเข้ามาเยอะๆนะคะเพจท่าทองเราเข้าไปดูซิเผื่อเข้ามาสักพันคนเราก็จะได้เริ่ม
อ่าเข้ามา โอเคมีใครได้ยินไหมเอ่ย
เรื่องกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้ามากันยังคะ
โอเคครับ
ไม่มีไม่มีกระดิ่งกดกริ่งเข้ามากันยังคะ เข้ามากันยัง
F แสดงว่า F ของบ่อยนะไอ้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 กระดิ่งเนี่ย
อ้าว อ้าวมายังถึงพันคนหรือยังเบน เดี๋ยวเราจะได้เริ่มแนะนำตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้า
อ่า
สวัสดีคุณเตยนะครับ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วงนี้ละ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเดี๋ยวกลับไปกินนะฮะกด
อ้าวเรามีของรางวัลแจกนะคะใครเข้ามาใครเข้ามาเลยเดี๋ยวมาร่วมกิจกรรมของโตโยต้าสาขาท่าทองค่ะ
โอเคครับอ่ะมา เดี๋ยว วันนี้ครับ
สวัสดีแนะนำตัวเลย
อ่ะก่อนอื่นนะขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็พวกเรานะครับมาจากโตโยต้าพิษณุโลกนะครับสาขาท่าทองนะครับ
อ่า
ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองผมที่ปรึกษาการขายนะครับเบนซ์แล้วก็
ค่ะ เซลล์ไก่ค่ะ
อ่าพี่ไก่วันนี้เราอยู่กันที่สต็อกใหญ่เลย
อ่าสต็อกใหญ่นะคะ
ที่ สาขาอ่าสต็อกที่อินโดจีนใช่ก็คือว่าลูกค้าเนี่ย
อินโดจีนนะคะ สามารถเข้ามา
มามา
ดูรถดูรถได้ในสต็อกใหญ่ของเรานะคะจากสาขาท่าทองเลยเนาะเดี๋ยววันนี้
มาดูรถได้ใช่ ใช่ก็คือ อ่า ใช่ก็ ไปเรื่อยๆพี่เรื่อยๆ
เราจะพาไปดูสต็อก ว่าวันนี้เรามีรถอะไรให้ลูกค้าที่พร้อมส่งมอบบ้าง
ใช่ ใช่
อันดับแรกของเราวันนี้เรามีบริการนะคะ รถกอล์ฟพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาดูรถไม่จะไม่ไม่ต้องเดินใช่ไหมเบส
ใช่ ก็ ขี้เกียจเดินแบบ
อ่ะไม่ต้องเดินเลย
ไกลนะสต็อกเราใหญ่มากพี่
สต็อกเราใหญ่อยู่ข้างในอยู่ประมาณประมาณแปดสิบกว่าไร่
ใช่ แปดสิบกว่าไร่
ข้างท้ายนี้นะเราต้องใช้สนามกอล์ฟรถกอล์ฟเข้าไปเลยนะเอาไป
ใช่ ใช่ อ่ะป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
วันนี้ขับครั้งแรกด้วยเดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามมาครับผม
อ่า อ่า เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาครับผม
อ่า
อ่ะอันไหนเบรกโอเคอันนี้เบรกอันนี้เกียร์
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มือสมัครเล่นนะคะใจเย็นนะ สตาร์ทยางสตาร์ทยาง
มาแล้วโอเคไป ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าว อันนี้เราจะพาไปนะคะ
สี่ชีวิตนะครับฝากไว้กับผมนะครับบนรถกอล์ฟคันนี้นะครับ
เออ
โอเคอ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่
เข้ามาเข้ามาอันดับแรก เราจะเจอศูนย์บริการนะคะมาตรฐาน
อืม
นะคะศูนย์บริการมาตรฐาน
จริงๆนะพี่ถ้าเกิดว่าซื้อสาขานครไทยสาขาท่าทองก็เข้าได้ได้หมด
ได้หมดได้หมดนะคะ
ทุกอ๋อทุกศูนย์โอเค
จริงๆซื้อซื้อซื้อรถที่อินโดจีนก็ไปที่ท่าทองได้ค่ะ
ใช่แต่จริงๆไปท่าทองจะเจอเรา
อ่าใช่
สุดยอดแล้ว
เราเราเรามาไกลนะคะแต่เราสามารถมาขายรถที่สต็อกสำนักงานใหญ่เราได้ที่นี่เลย
ใช่ ใช่ นี่เป็นไง
อันนี้
รถใหม่รถใหม่เพิ่งลง
อ่าอ่าใช่ใช่
รถใหม่เพิ่งลงเอาง่ายๆหน้าตาไม่ดีแต่โปรดีมากพูดไปเลย
อ่า อ่ามาทีเป็นสิบคันนะคะสต็อกเรา ลูกค้าสั่งจองแล้วนี้มาทีกี่คันเบนซ์นับเนี่ยลงมาเต็มเลยนะคะ
ทำไม
สต็อกเรา
นี่ไงนี่กำลังเอาลงเนี่ยไงอ๋อ
อ่า เผื่อลูกค้าที่สั่งจองไว้ดูในเพจนะคะคันคันไหนของท่านรีบมาเลยค่ะรีบมารับด่วนๆนี่
อืม อ๋อ ที่ไหนไม่มีที่เราก็ไม่มียอกยอกยอกที่เราก็มี
อ่า เออ
ทักมาถามก่อนได้
อันนี้ก็เป็นส่วนของประดับยนต์นะคะ
อ่าตอนนี้เป็นสุดติดตั้งฟิล์ม่อ่า
ใช ของทงของแถมที่เราจะติดตั้งตรงเนี้ยเราใส่ให้ครบทุกคันนะคะคุณลูกค้า
อ่า อ่าอันนี้ ลูกค้านะครับดูน้องว่ารถใคร
อ่าดูได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเราก็จะถึงสต็อกรถเราแล้วนะคะ
อ่าไปครับสต็อกรถ
เข้าไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตบตบไฟเลี้ยวตบไฟเลี้ยวด้วย
ซ้าย โอเคครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าวทีนี้เราพามาดูสต็อกเราแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาวนก่อนรอบหนึ่งว่ามันใหญ่ใหญ่โตมโหระทึกขนาดไหน
อ่า โอ้โหนี่จะวนหมดเหรอครับมีตั้งแปดสิบไร่อะคุณเบน
เฮ้ยน้ำมันพอไหมเนี่ยเอ้ยอ๋อมันใช้แบตเตอรี่
เราจะ เออลูกค้าที่ อยากจะมาชมรถใหม่เชิญเข้ามาเลยนะคะที่สาขาท่าทองค่ะ
อืมก็คือ บางทีบนโชว์รูมมันไม่มีสีที่ลูกค้าอยากดูตัวจริง
อ่าอันนี้เห็นสีรุ่นรถอันนี้เรามีแทบทุกรุ่นนะคะทุกสีให้ลูกค้าเลือกชม
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีหัวกระสือด้วยใช่ไหมครับ
อ่า อ้าวใช
สำหรับลูก่ค้าเนี่ยอ่า
ตัวใหม่ล่าสุดของเราก็มีเบนซ์
ไหนพี่
จี อาร์ Sport
อ๋อเหรอ
อ่า
ที่อื่นเห็นว่ารถขาด
ไม่ขาดนะคะสต็อกพิษณุโลกเราไม่ขาดนะคะสาขาท่าทองมาดูได้ทุกตัวค่ะ
อ๋อ สุดยอดไปทางอวดซะแล้วนะเรานะมาถึงกันนะ
อ่า
โอเคนี่
นี่ตัวตัวขายดีของเราค่ะแคปแซด
อ๋อแคปแซด
เดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะ
โอเคอันนี้อ๋อนี่มีตอนเดียวด้วย
อ่าพร้อมส่งมอบค่ะขับสองขับสี่มีครบหมด
พร้อมส่งมอบ นี่ไม่ว่าอันนี้พูดพูดเลยว่าลูกค้าเนี่ยโฉลกไหนสีไหนมีทุกสีให้เลือกมา
ได้หมดทุกสีโอเค เห็นไหมคะสต็อกของเราสาขาท่าทองเราสามารถพาลูกค้ามาดู
อ่าเดี๋ยวผมไปจอดช่องกลางเดี๋ยวมาเดินวน
รถ ได้ รุ่นขายดีก็ยังมีอยู่ Legender นะคะ Fortuner ของเรา
เฮ้ยพี่มี
นี่
Legender ขายด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ามีหมดเลย
เฮ้ยเห็นที่อื่นก็รอรถกันหลายเดือนอันนี้เรามีเลย
เดี๋ยวเราจะมาคุยแคมเปญพิเศษนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูรถเลยไอ้แคมเปญพิเศษที่เราจัดมาวันนี้
อ๋อ อ่าโอเค
อ่าแล้วเรามีกิจกรรมจะให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเอ่อและร่วมกิจกรรมตอบคำถาม
อ่า อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะแจกแก้วเยติ
เอ
ของโตโยต้า
๊ รุ่นไหนนะที่ที่มีแคมเปญเดี๋ยวผมเป็นหน้าหน้าละคันรถที่มีแคมเปญดีกว่าเนาะ
เราจอดตรงไหนดีอะเบนซ์ อ่ะได้เดี๋ยวเราพาไป
อ่านี่ไง
ตัวขายดีที่สุดตอนนี้
อ่าถ้า
อ้าว
โอเคอันนี้อันนี้คือเหตุการณ์จริงที่ลูกค้ามาคือลูกค้าได้นั่งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่ไม่ร้อนนะคะแบบเย็นสบายแอร์รอบ
โอเค อ่าจอดขอขอจอดในร่ม
แปดสิบทิศทางเลยตอนนี้
จอดในร่มนิดนึง
ขออนุญาตจอด ขออนุญาตอ่าใช่ตอนนี้เรามีแคมเปญเดี๋ยวขออนุญาตลงเลย
อ่า ไป
เบนซ์เราจะดูแคมเปญตัวไหนก่อนดีอ่ะ
เอางี้พี่ตัววันนี้ชช่วงนี้จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
น้องๆอ่าจบใหม่อยากมีรถอยากเอารถไปทำงานต่างๆนานาไปขนของนี่เลยพี่
นี่เลย นี่เลย อ่า อ่า ได้เลยตัวนี้แต่งสวยมาก
Hilux Revo ครับพี่ Z Edition ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
เออ แคป Z Edition ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ ฟรีดาวฟังอีกทีฟรีดาว
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ฟรีนี่คือศูนย์บาท
เดินตัวเปล่ามาเลย
เดินตัวเปล่าๆมา
ใช่
เอาตังค์มาคือคือวันรับรถนะพี่จ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดงป้ายขาวออกเดี๋ยวก็ได้คืน
ใช่เลย เออ ได้เงินคืน สามพัน บาทเนาะมาจำแต่ลูกค้าไม่เอาป้ายแดงก็ไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่ง
ใช่ ใช่อ่ามีอีกนิดนึง
อืม
ฟรีดาวก็จริงครับแต่ว่าตอนนี้
อ่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเข้ามา
ขับ
เมื่อไม่กี่นาทีนี้เองนาทีทอง
เพิ่งรู้เมื่อกี้
ใช่
ขับฟรีเก้าสิบวันบ้าไปแล้วมีที่ไหน
อ่า ไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม
รับรถไปขับก่อนไม่ต้องจ่ายตังค์ขับฟรีเก้าสิบวัน
ได้ไปเลย เก้าสิบวันลูกค้าทำสัญญาผ่านรับรถณวันนั้นขับฟรีไปเลย
เก้าสิบวันเก้าสิบวันนี่ก็สามเดือน
อ่า ใช่สามเดือนไปส่งอีกทีอันนี้เดือนไหนเดือนไหนอ่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอาจจะปล่อยอีกทีถึงกันยางวดแรก
ใช่สามเดือน กันยา ใช่ส่งทีกันยางวดแรกขับจนลืมอ่ะ
อ่ะ อ่ะขับกันจนลืมเลยแต่ไม่ต้องเอามาคืนเซลล์นะ
ใช่ เอางี้ เอ๊ะพี่เห็นเขาว่าเนี่ยไอ้ขับฟรีเก้าสิบวันฟรีดาวด้วยค่างวดมันต้องเป็นหมื่นแน่เลยมันกี่บาทเนี่ย
อ่ะ โอ้ย ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสี่สิบสี่
เฮ้ย
บาท
แม่ค่างวดไปถึงเก้าพัน
ค่างวดนิดเดียวเอาไปขนของสบายสบาย
คุณเนี่ย ขนของ ทำงาน
อ่า
หรือจะอยากได้เป็น ต่อตู้ทึบติดคงติดคอกเดี๋ยวคุยกับเซลล์
เออ เรามีบริการให้พร้อม
มีบริการให้พร้อมอันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวเลย
อืม มาที่โตโยต้าสาขาท่าทองนะคะ
ใช่สาขาท่าทอง
เน้นสาขาท่าทองเราแคมแคมเปญพิเศษขับฟรีเก้าสิบวัน
ใช่ใช่อันนี้ออกมาจากทีมบีเลย
ดาวไปเลยศูนย์บาท
อ่าคิดคิดมาเมื่อเช้า
เออคิดมาสำหรับลูกค้า
อ่า
วี พี นี้เลย
ใช่เอ๊ะ
เดี๋ยวเราก็จะมีอ่า ไอเกม
อ่ามีเกมให้เล่นมีเกมให้ทาย
ให้ทายให้ทายให้ทาย
ให้ทายว่า
ว่า
เอ่อขับฟรีกี่วัน
อ่าขับฟรีกี่วัน
อ่าอย่างงี้ อ่าขับฟรีกี่วัน
ใช้เงินเท่าไหร่ ออกรถแค่นี้เองสองคำถาม
อ่า สองคำถาม
เราจะแจกแก้วเยติ สิ้นสุดวันที่ยี่สิบสองลูกค้ากดไลค์กดแชร์มาเรื่อยๆนะคะ
อ่า ใช่ ก็
อ่าในเพจอ่า
อ๋อแคปส่ง
อ่า
inbox
แคปส่งใน inbox ได้เลย
โอเค
อ่าเรามา present ตัวนี้สักหน่อยเบนซ์
อ่ะ ได้ก็คันนี้ครับก็เป็นเอ่อ Toyota Revo Z Edition
เออ
อันเนี้ยตัวใหม่อ่ะสายซิ่งอ่ะน่าชอบเห็นไหมโป่งซุ้มล้อเนี่ยทำไมโป่งขนาดนี้เพราะว่า
อ่า อ่ะ เออ เราจะต้องการใส่แม็ก
เมื่อกี้ก็โดนมาดิฮะ
ใช่ใช่โดน
เมื่อกี้ก็โดนด่าไปดิพี่ไก่อ่ะ
เออโดนแต่เราผ่านสลุย
ใช่
เราแต่งซิ่งเลยเราผ่านสลุย
ถ้าเรา อยากใส่ล้อใหญ่ๆ
เออเออ
หน้ายางใหญ่ๆไม่เกินซุ้มล้อ
อืม
ตำรวจจะไม่จับคุณแน่นอนอันนี้เครื่องสองพันสี่
เออ จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
อ้าวเมื่อกี้พี่ก็ไม่โดนเห็นไหม
เอาไม่โดนไม่โดนเหมือนกัน
ไม่โดนเหมือนกันนี่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เลย
อ่าตัวนี้เรามีสีให้เลือกหลายสีนะคะ
อ่าก็จะ
เราใช้ศูนย์บาทเหมือนกัน
ใช่
คุณลูกค้าสนใจสีไหน แต่เป็นแคปแซดขับฟรีเก้าสิบวันเหมือนกัน
นะ และแล้วอีกอย่างพี่ไอ้ศูนย์บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมางองแงเก็บค่าประกันเพิ่ม
เลือกได้เลย อ่าไม่มี
ค่าจดทะเบียนเพิ่มกระบะ liner เพิ่มไม่มีเราแถม
แถมครบหมด
ใช่
ติดฟิล์มฝาเลยเด้อ
ก็คือถ้าแถมเยอะกว่านี้ผมต้องออกไปพร้อมลูกค้าแล้วแหละถ้างั้น
เออ เออเอาเซลล์ไปด้วยเอาเซลล์ไปช่วยล้างรถด้วยล้างรถฟรีเลย
ใช่อันนี้คือ ที่สุดของแจ้แล้วครับโอเคครับ
เอออ่า
มีคำหนึ่ง
อืม
ถ้าเอ้ยแคปมันเล็กไปไหมอยากได้แบบรถ
เอออยากได้แบบไหน
ครอบครัว
อ้าวได้
สี่ประตูมีไหมพี่
สี่ประตูเราก็จัดเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ผมอยากฟรีดาวน์ว่ะ
เอาเอาไปเลยฟรีดาว
มีเหรอ เฮ้ยไปผมผมพาไปดูสี่ประตูหน่อยทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเฮียให้เลยเอาไปฟรีดาวเลยน้องสี่ประตูหาสี่ประตูสักคันสิ
ขอเฮีย เอ๊ะแต่เฮียก็ว่าว่าจะไม่ให้เราสองคนอยู่เหมือนกันนะพูดถึงนะ
<laughs> แต่เรามีสี่ประตูตกต่ำอยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่นี่คันนี้นี่อ่า
อ้า
Z Edition เหมือนกัน
ว
ก็คือ
ดูได้เลย
หน้าตาเหมือนกันเลย
ขอขอตากล้องส่งสี่ประตูให้พี่หน่อย
อ่าซูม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 
ว่าเป็นสี่ประตู ซูมซูมซูมสี่ประตูตัวนี้เลยครับฟรีดาวเหมือนกัน
ฟรีดาวเหมือนกัน
ฟรีดาวเหมือนกัน
ของแถมต่างกันเลยพี่เพราะว่าค่าสี่ประตูค่าจดมันแพงกว่านี่
เออค่าจดเราก็ฟรี
เฮ้ยบ้าอ๋อนี่ไงพี่ไก่จดไว้
เอ้ยค่าจดเราก็ฟรีเบน
อ๋อฟรีฟรีค่าจดให้ด้วย
ใช่ฟรีหมดเลย
อ่าขออภัยนะพี่
ศูนย์บาทเออศูนย์บาทเหมือนกันศูนย์บาทเหมือนกันตัวนี้ ฟรีหมดเลยติดฟิล์มอะไรพร้อม
อ๋อ อืม
เราผ่อนค่างวดเพิ่มมาอีกนิดเดียวนะคะ
อ่า
เออเนี่ยเนี่ยรีบจับจองกันเลยนะคะเรามีจำนวนจำกัดเหมือนกัน จองก่อนได้ก่อน
อ่า
นะคะ
เอ้พี่สี่ประตูค่างวดเท่าไหร่พี่ ผมอยากทราบนิดนึง
เพิ่มเพิ่มมาอีกนิดเดียวจากแคป แปดพันสองร้อย ตัวนี้เป็นแค่ แปดพันแปดร้อย
อ๋อเป็นพันแปดได้สี่ประตูแล้ว
ได้สี่ประตู
ฟรีดาวเหมือนกันเลย
นั่งสบายกว่าเราก็ต้องเลยเสียเพิ่มมาอีกนิดนึง
อ๋อ อีกนิดนึงก็
อ่าภาษีถึงจะเยอะแต่เราฟรีให้ปีแรก
ปีแรก
จัดไปเลย
ประกันชั้นหนึ่งฟรีไหมเนี่ย
พร้อมหมดค่ะ
ไลนง liner ทุกอย่าง
พร้อมหมดค่ะ
เอ๊ะฟรีมาพี่แต่ติดเป็นฟิล์มอะไรให้เนี่ย
เอาเลือกได้เลยอยากได้ฟิล์มแบบไหน
อ๋อ
เซลล์จัดให้สาขาท่าทองนะคะ
โอ้โหสุดยอด ถึงว่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยรบกวนกดไลค์กดแชร์เลย
เอ๊ะเราพูดสาขาท่าทองบ่อยอะเราออกไปก็จะไม่ให้ออกนะ
เอ้ย เราก็แอบเขาหน่อยดิเออแอบเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเข้ามาดูบอกถึงมาถึงนี่ทำไมพูดแต่ท่าทองท่าทอง
แอบแอบเขาออกไปโอเค อ๋อ โอเค
เราเป็นส่วนของเราเรามาจากท่าทองเราบริการลูกค้าเต็มที่พามาดูรถได้ถึงที่นี่เลย
อ่าก็ ใช่ ใช่ก็คือก็คือสาขาเราอะบางทีอะเฮ้ยรถอาจจะไม่ได้มีทุกสีแต่ถ้าลูกค้าอยากดูก็มาดูที่นี่ได้เดี๋ยวเราพามา
ถูกไหม อ่า เออ ใช่ สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ
ใช่
เรามีรถให้ทุกสีทุกรุ่น
ใช่ก็ถ้าลูกค้า
ลูกค้าเข้ามาจับจองได้หมด
อ่าใกล้ที่ไหนก็ดูที่นั่น
อ่ะ
ก็ได้โอเค
อ่ะ หรือว่าลูกค้าสะดวกมาทางนี้โทรบอกเซลล์ เซลล์ไก่ก็ได้เดี๋ยวเซลล์ไก่จะบอกเบอร์เบอร์โทรไว้ให้เลยเซลล์ไก่จะบอกเบอร์โทรไว้เลยโอ้พี่อยู่วังทองเดี๋ยวหนูมารอพี่ที่สำนักงานใหญ่
นี่เซลล์ไก่ซะแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> อ่า โอเค
มารอดูพาขึ้นรถกอล์ฟมาดูสีรถกันเลย
ได้ ก็คือสุดท้ายพี่ที่เหมือนกันเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างแค่ค่างวดนิดเดียวฟรีดาว
ใช่ ข้างบนนิดเดียวข้างบนนิดเดียว
ศูนย์บาทเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องมาแบบดาวแบบสี่พันเก้าสิบเก้าไม่ไม่มี
ใช่ ไม่มีไม่มี confirm ว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อไม่มีแบบว่ามาผ่อนแบบว่าแปดพัน
ฟรีศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอ็กซ์ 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 อะไรไม่มี
ไม่มีเราบอกจำนวนให้เลย
อ๋ออันนี้คือเป๊ะ
cab แปดพันสองร้อยบาท
อ๋อ อ่าโอเคหลังจากนี้นะครับเราจะเดินในพิโลกได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกค้าเราทำได้
สี่ประตูแปดพันแปด อ่า ใช่
เฮ้ยพี่
เซลเซลไม่เอาค่าคอมเนาะ
ก็ต้องขอนิดนึง <laughs> เพราะซึ่ง
<laughs> เอาไปนิดเดียวพอเรามาให้ลูกค้าเราใช่ไหม
อ่ามีนิดเดียวใช่ ใช่ ใช่
ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าโตโยต้าลูกค้าที่ใช้ยี่ห้ออื่นได้หมดไหมเบส
อ่าได้หมดได้หมดไม่ว่า
เอา เดินมาเลยเดินเข้ามาเลยถือแค่บัตรประชาชนมาอย่างเดียวบอกพี่จะมาจองรุ่นนี้ได้ทำสัญญาผ่านคุณรับไปเลยนะคะ
อ่าได้หมดใช่ ใช่ อ่า
เรามีบริการทุกสี
เอ๊ะพี่แต่สมมติว่าไอ้เนี่ยผมเป็นวัยรุ่นนะแบบจบใหม่ๆเนี่ยไม่อยากขับกระบะมันดูมันดูแบบอยากอยากอยากนั่งเก๋งอะนั่งเก๋งเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ อยากขับอะไรอะคะวัยรุ่นวัยรุ่นจะขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า อะ
จบใหม่ๆอย่างเงี้ยบรรจุใหม่อยากนั่งเก๋งเย็นๆอย่างเงี้ยประหยัดประหยัดมีไหมเนี่ย
เออ ได้ เดี๋ยวพาไปนั่งรถเก๋งเย็นเจี๊ยบเลยไป
อ่า
เดี๋ยวเราไปดู
อีกคันแต่อีกคันที่นั่งมาเมื่อกี้ร้อนมากเลยนะ
โอ้ยแอร์รอบทิศทางเลยนะนะ
อ๋อทางโอเค
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดู
อ่าไปไปดูสต็อกฝั่งนี้ครับ
อ่ะพวกนักศึกษาเพิ่งทำงานเพิ่งจบมาเอาจบมาอยากได้รถไปทำงานอยากได้รถไปทำงาน
อ่า อ๋ออ่านี่ไงมี
อยากได้รถไปทำงานเราจัด จัดได้หมดเลยได้ได้ได้หมดทุกตัว
อ๋อมียาริสเอทีฟ
อ่าเรามาดูตัวตัวนี้ดีกว่ามาดูตัวนี้
อ่าเอทีฟ
นี่นี่ตัวนี้ ตัวตัวแม่งานเราเลย
อ๋อ
นี่ตัวนี้เลยเบน
เฮ้ยพี่แต่รถเก๋งมันต้องดาวเยอะป่ะผม ไม่มีตังค์ไงเพราะมันมีมีแต่เงินเดือนไงจบใหม่ๆด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง ขนาดกระบะราคาแพงกว่ายังไม่ต้องดาวเลย
อ่า <laughs> สุดยอดเลยพี่ไก่นะ
ใช่ไหม เก๋งจะดาวทำไมไม่ต้องดาวเหมือนกัน
<laughs> อ่า อ๋อตัวนี้เป็นเอ่อโตโยต้ายาริสเอทีฟ
ใช
เครื่อ่งพันสอง
ไอ้ส่งก็ถูกกว่าด้วย
เป็นเก๋ง ส่งก็ถูกกว่าไม่ต้องดาวด้วย
นะคะตัวนี้ อ่า ลูกค้าคนไหนสนใจตัวนี้เราทำฟรีดาวให้
อ๋อ อ่านี่ไงหมอพี่ไก่จดไว้ขอโทษนะครับ
อ่ะ เอามาเลยมาเลยทำแคมเปญพิเศษนะคะ เตรียมเลยนะคะกดไลค์กดแชร์เราจะมีคำถามร่วมกิจกรรม ว่าเราเปิดโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ใช่ก็คือเอาง่ายๆดาวเท่าไหร่ขับฟรีกี่วันนี่ใบสุดๆแล้ว
เออ เออ ตอบมาแค่สองคำถามกดไลค์กดแชร์เสร็จตอบมาเลย
ใช่ ดาวเท่าไหร่
ขับฟรีเท่าไหร่
ขับฟรีกี่วัน
เออขับฟรีกี่วัน
แล้ว <laughs> ก็ดาวเท่าไหร่
ดาวเท่าไหร่เอ้ยสับสนแล้วแกแล้ว
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมีของรางวัลพรีเมียมให้
<laughs> อ่า
สุด exclusive
มาดูมาดูมาดูตัวนี้
ตัวนี้เป็น
ลูกค้า
อ่า
สนใจเป็น ทำอะไรมาทำอะไรมา
เป็นเก๋ง ผมเพิ่ง
เราอะ
ทำงานมาได้หกเดือนที่บรรจุเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ย
เออยังไม่มีรถใช้ใช่ไหม
เงินเดือน ยังไม่มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ย
แนะนำพี่พี่แนะนำตัวนี้เลย
เหรอ
ไม่ต้องใช้เงินเลย
ก็คือผม มีสลิปเงินเดือนผมมา
ใช้ได้
ใช้ได้ละ
ใช้ง่ายๆบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนสามอย่าง
อ๋อ
เอาไปเลยตัวนี้
ผ่อนกี่บาทเลยพี่
ผ่อนตัวนี้ถ้าเป็นตัวเอติฟส่งแค่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
โอ้โหถูกกว่ากระบะอีกเหรอ
อ๋อ
โอ้ตายแล้วอันนี้เท่ด้วยไป
ถูกกว่ากระบะ อ๋อ เห็นไหม
เอ้ยพี่แต่สมมติผมอาชีพอื่นเงี้ยขับแก๊ป ขับฟู้ดแพนด้าส่งอาหาร
เอาเอานี้ไปขับแก๊ปรับส่ง
ได้ได้เหมือนกันอ่าสุดยอดจริง
ได้เลยได้เหมือนกันได้เหมือนกัน นี่เห็นไหมเรามีโปรโมชั่นรถเราก็มีจำนวนจำกัด ตัวนี้นะ
ๆอ่า ใช่
เรามีจำนวนจำกัดเลยตัวฟรีดาว
อ๋อ
ลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะได้รถทักมาเลยนะคะโตโยต้าสาขาท่าทอง
อ๋อก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเป็นเก๋งสายแคมปิ้งอยากได้เป็นห้าประตูก็มีเหมือนกัน
อ่า เออ อ่ามีห้าประตูของเรา
อ๋อก็จะเป็นยาริสเหมือนกันอ๋อ
ใช่ยาริสก็ส่งเพิ่มมาอีกนิดเดียวเพิ่มมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะไม่ใช่โพยหวยนะครับ โพยค่างวดอ่ะ
<laughs> อ่า
ถ้าเป็นยาริสอย่างเงี้ยห้าประตูลูกค้า ผ่อนเพิ่มมาอีกหน่อยเงินก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันอยู่แค่
อ๋อ
แปดพันสามร้อยยี่สิบหก บาท
อ๋อต่างกันหลักร้อยร้อยเดียวอ๋อร้อยเดียวก็คือ
อ๋อต่างหลักร้อย แต่จะแบบแนววัยรุ่นหน่อย
ไปรุ่นก็ห้าประตูตูดตัด
อ่ะ ตูดอ่ะตูดจะเป็นอย่างงี้ห้าประตูได้
อ่าตูดตัด เอ๊ะแต่ผมอยากอยากบอกลูกค้านิดนึงปีนี้ครับถ้าลูกค้าซื้อรถปีนี้
ได้หมด
ดูดูตรงไหนวะนี่
อ้าวฉลองหกสิบ
แหมฉลองหกสิบปีโตโยต้า
เออ
โปรอย่างเนี้ยไม่ได้มีบ่อยนะครับ
ได้อะไรอีกเอาฉลองหกสิบปีน้อง
สติ๊กเกอร์ไปที่ระลึกเวลาตี turn ได้รู้เลยว่าอันเนี้ยซื้อปีไหน
<laughs> เออ
ใช่
ฉลองหกสิบปีได้ไอสติกเกอร์ไปที่ระลึก
ใช่ดอก
น่าภูมิใจมาก <laughs> อ่ะเออ
ดอกเบี้ยอีกฟรีดาวน์อีกค่างวดอีกโหนี่แถมยังไม่รู้แถมไงแล้วเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่ใช
นี่ลูกสาวจะแทบพักสามตาแล้วแถมขนาดเนี้ยเนี่ย
่ อย่าลืมไปนะคะที่โตโยต้าสาขาท่าทองเรานะคะใครสนใจทักมาเลยในเพจท่าทองนะคะ
อ๋อ อืม โอเค
เดี๋ยวเราจะมีน้องๆบริการแอดมินฝ่ายขายอะไรตอบน้องทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงทักกันเข้ามาแค่นั้นเองสนใจรุ่นไหน
อ๋ออ่ะไม่เป็นไร
อ่าดู
จริงๆอะ
เรามีแบบพิเศษนะวันนี้
คุยกันมาเมื่อกี้สามรุ่นการตลาดชี้อ่ะเอาซะหน่อยไหม
เออ เราเรานัดมาแค่สามรุ่นน่ะ
อ่ามาตรงนี้ครับ
ตัวนี้เราจะทำยังไงดีเราจะเอ้ยเลือกแคมเปญถูกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่อยู่ในอยู่อยู่ในนี้นี่
อ๋อ รุ่นนี้
โตโยต้า Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับตอนนี้ลูกค้านะครับอาชีพพนักงานประจำนะครับหรือว่าเอ่อ
เออ เอาลูกค้าสนใจอยู่เลยนะตัวเนี้ย
อะไรอะไรก็ช่างนะครับตอนนี้
เออ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับไม่มีมาแบบ
เออ
หนึ่งจุดเก้าเก้า อะไร ศูนย์คือศูนย์สนใจนะครับโทรหาเซลล์นะครับหรือว่าเอ่อโทรหาพวกผมก็ได้
อ่ะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะเอาติสตัวนี้
ใช่ปีสองพันยี่สิบสองนะ
เผื่อลูกค้าคนไหนสนใจทักมาในเพจสาขาท่าทองได้เลย
ใช่ก็
เซลล์เราบริการยินดีเนาะเออ
ถ้าอยากดูรถตัวจริงก็ไปหาผมที่สาขาหรืออยากให้พามาดูนะที่นี่ก็ได้ทักมาที่ inbox ได้ครับ
เออ อ่า ใช่แล้วเราก็จะมีรุ่นพิเศษสุด
อ่า
ก็ไม่ไม่น้องใหม่นะ
อ่ะ
แต่ก็คือว่ามีมานานละ
ขายดีอ่า
ขายดีรุ่นขายดีของเรา
ขายดี
เป็นตัว จี อาร์ Sport
อ่า Toyota Cross จี
อ่ะคอสใช่ไหมคอส
อาร์ Sport อ่าเป็น Cross
จีอาร์ Sport ตัวนี้ perfect มาก สวยยอดขายยอดจองถล่มทลาย
ใช่ ใช่
รถถึงจะไม่ได้แบบได้ดั่งใจ แต่ก็ได้ทุกคน
ใช่อันนี้มันอาจจะนานหน่อยเพราะว่าหนึ่งเป็นรุ่นพิเศษด้วยแต่
นะคะ เออ เออ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถได้แน่
แต่แต่ได้ข่าวว่าในสต็อกนี่
ๆมี
รอสั่งไว้เลยนะ
อ่ารอสั่งไว้ละ
ลูกค้ามาปุ๊บสั่งจอปุ๊บได้เลยตัวนี้
ใช่อยากเท่
ชอบสีอะไรบอกได้เลย
อยากเท่ก่อนขับก่อน
อ่า อ่า
อ่า
ตัวนี้ก็ดาวน้อยได้เหมือนกัน
ดาวน้อยก็ได้ต้นตัวนี้เคยคิดพี่ดาวประมาณสามหมื่น
ตัว เออ
อ่าประมาณสามหมื่นก็ได้เหมือนกันครอสเนี่ย
ใช่ สามหมื่นผ่อนหมื่นต้นต้น
อ่าประมาณนี้อ่าสามหมื่นผ่อนหมื่นต้นได้อยู่
ใช่ไหมตัวเนี้ย ถือว่าท็อปสุดเป็นตัวตัวชงของเราเป็นตัวใหม่ของเราเป็น
อ่า
Cross Hybrid ท็อปสุด
อ่า ใช่ก็มันจะผ่อนอยู่หมื่นนะหมื่นกลางๆดาวสามหมื่นเหมือนกันประมาณนี้
เนาะ เออใช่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  เออ
อ่ามาที่ตัวนี้ไม่
เริ่ม เริ่มเริ่มคอแห้งแล้วอะเซลเบล
ใช่
โอ้พาพี่แก่เหนื่อยแล้วเนี่ยน้ำเนิ้ม
เอฟ ใครมีน้ำกระป๋องอะไรตรงไหนไหมเนี่ย ปกติไหลตอนเย็นลื่นเลยอันนี้กลางวัน
<laughs> แกแก เออโอ้ย อันนี้อันนี้ขนาดยังไม่ได้เดินน้ำเหลืองๆนะใช่ไหม
อ่ะยัง อ่ะมาตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ที่ที่ตากผ้าใช่ไหม
อันนี้อันนี้เขาเพิ่งไป ทำความสะอาดอ๋อ
อ๋อ โอ้โหเราไม่ได้ค่อยมาเยี่ยมชมสต็อกอะเนาะ
อืมชื่อ
นี่อันนี้ ตอนนี้ลอง present สักตัวสิเบน
อ่าอันเนี้ยก็คือว่า ลูกค้าบางคนที่เคยขับแต่เก๋งอะ
เออ
ไม่รู้ว่าไอเนี้ยมันคืออะไร
เออ
แล้วทำไมรถมีแค่หัว
เออ
อันเนี้ยครับเขาเรียกว่ารถหัวกระสือ
เออพูดพูดเป็นบ้าเลยกระสือไม่ใช่กระหัง
ก็คือ กระสือ อ่าตัวนี้ครับลูกค้านะครับที่เป็นธุรกิจต่างๆนะครับขนส่งอาหารตู้เย็นตู้แห้งตู้ทึบ
นะเป็นกระสือ เออ ตู้แช่ เออ
ตู้อะไรก็ช่างที่จะนึกออกได้
สารพัดตู้
หรือจะไปทำฟู้ดทรัค
สารพัด ได้หมด
ทำรถสไลด์
เออรถสไลด์ก็ใช้ได้
เนี่ย ใช่ซื้อ
ไปขนมอไซค์พวกนักธุรกิจ
ซื้ออันนี้ไปแล้วก็
หจกเราได้หมด
จะไปต่อหรือว่าอยากต่อจากโชว์รูมเลยก็
ได้เรามีบริการต่อนะ
มาดู อ่าประมาณนี้
ต่อตู้ต่ออะไร
โอเค
ได้พร้อมหมดนะตัวนี้ก็มี คือลูกค้าสั่งจองมาเนี่ยได้หมด
ใช่
ซื้อสี
อ๋อมีสี่รางวัล
อ๋อมีสี่รางวัลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออสี่รางวัลใช่ไหม
โอเค ไม่เป็นไร
ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะงั้นกดไลค์กดแชร์นะเรามีเวลาให้ถึงวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง
อ๋อก็คือวัน
เสาร์ที่ยี่สิบสอง
วันเสาร์ยี่สิบสองประกาศผล
ประกาศผลประกาศผล
อ๋อโอเคก็
ไหนทวนคำถามใหม่ดิทวนคำถามใหม่
อ่ะ วันนี้นะครับโปรโมชั่นเนี่ย อ่าที่ผมพูดมาเนี่ย
เออ
ดาวกี่บาท
เออ
แล้วก็
ขับฟรี
ขับฟรีกี่วัน
กี่วัน
นี่ง่ายที่สุดบน่โลกใบนี้แล้ว
แค นั้นเองแค่ตอบมาแค่นี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เงื่อนไขเราง่ายๆต้องกดไลค์กดแชร์
ใช่ ใช่
ฮะ
อ่ะเก็บไลค์เก็บกดแชร์
อ่าแล้วก็
<laughs> ก็ตรงนี้บล็อกโอเคครับ
แคปส่งเข้าไปใน inbox เรา
อ่ะ
ถ้าตรงนี้เดี๋ยวได้แก้วอะไรนะเบน
แก้วแก้วเก็บความเย็นเก็บความเย็นอ่ะเก็บเดี๋ยวผม
แถมเบียร์ด้วยไหมในแก้วอ่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยว่าตอนเย็น
<laughs> ในเรื่องแถมนะเดี๋ยวเรา
ใช่
ของแถมเรามีเยอะ ลองดูนะคะตากล้อง
อ่ะผม
เราสาดเข้าไปเลย
จริงๆอ่ะให้ดูอีกคันหนึ่งครับอันนี้ลูกค้าหากันเยอะว่ามันมีไม่มีพี่ไก่คันนี้
มีหลายสีให้เลือก เออ
จี อาร์ Sport เนี่ย เมื่อก่อนนะรอกันแบบอยากจะได้นะนี่มีรถแล้ว
เออ มีรถแล้ว
ใช่มีรถแล้วพร้อมส่งมอบเลยพูดตรงๆใช่ขามุกขามุก
ขาวมุก ใช่ไหมตัวนี้ มีขาวมุก
เครื่องสองพันแปด
มีสีดำ สีแดง
นี่
ลูกค้าสนใจรีบทักมานะคะ
ใช
โตโย่ต้าพิษณุโลกสาขาท่าทองค่ะ
ใช่พร้อมสู้ทุกโปรทุกเงื่อนไข
ถ้าเข้าไปนึกอะไรไม่ออกหาเซลล์ไก่เซลล์เบนซ์ได้เลยแต่เรามีพนักงานเราต้อนรับอยู่หลายคน
อ่า โอ้ ใช่หลายคนก็ไปเจอ
มีน้องๆที่
ขึ้นไปเจอน้องๆหน้าเคาน์เตอร์ก็
โอ้
อ่า
สวยๆหล่อๆทั้งนั้น
ใช่พร้อมบริการ
อ่า
ได้ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะพี่เนาะ
เออ เดี๋ยวเราไปจบกันที่
อ่ารถอ่ารถกอล์ฟเลยดีกว่ารถโตโยต้า
รถกอล์ฟดีกว่า อ่า
อันนี้
อันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษของเราเลยเนี่ย
ใช่เอาง่ายๆความที่โชว์รูมมันกว้างอ่ะถึงก็ต้องซื้อรถอันเนี้ย
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเราพาพาชมนี่อีกรอบนึงเปิด
อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วเราก็ค่อยกลับ
เอ๊ะผมพาไปดูดูดีกว่าตรงเขาแต่งรถอะว่ามาตรฐานขนาดไหนอ่าไปดูไปดูฝั่งรถใหม่ดีกว่า
เออได้สักหน่อยได้สักหน่อย ใช่ใช่ เราติดฟิล์มมาตรฐานมาก
เดี๋ยว อ่ามาตรฐานขนาดไหน อ่า
เออ เราเราติดฟิล์มมาตรฐานมาก คือฟิล์มในห้อง
อุ้ยอีก
โอ้ยเบนซ์ในห้องเย็นเลยใช่ไหมเบนซ์
ใช่
เอ
ไป
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าของแถมที่เราติดให้ลูกค้า
อ่ะ ตากล้องขึ้นเรียบร้อยนะครับ
เอาไป
อ่ะเดี๋ยวลืมเข้าลืม
เปิดเบนซ์เปิดแอร์ดิ
ลืมเข้าเกียร์
เบนซ์เปิดแอร์ร้อน
อืมแป๊บนึงพี่น้ำยาแอร์หมดคันเนี้ย
<laughs> เอาไปอีกสักช็อตหนึ่งสักรอบหนึ่ง
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งว่า
ตี ตีโค้งไปเลย drift ไปเลยเมืองเออ
อ่ารถ
เฮ้ย เราเอารถคันนี้กลับท่าทองได้แบบวะ
ก็ได้นะพี่แต่ว่าอืมผมว่าไม่น่าพ้นชินราบเนี่ยแหละ
เนาะ อืม <laughs> เราอยากได้เนี่ย อยากได้ไปไว้ท่าทองด้วยอ่ะโอ้โห
ใช่ไม่น่าพ้นแยกชินราบเลยผมว่านะ
เน่เน่สีสีเทาสี
อ่า
สีแบบเขาเรียกว่าสีอะไรวะลูกค้าชอบสั่งจองเยอะมากเทาดำเทาดำ
เทาดำเทาดำเทาดำเนี่ยจริงๆลูกค้าพี่ชอบบอกแบบโฉลกนู้นไม่ถูกกับพี่โฉลกนี้ที่มาพี่มาดูเดี๋ยวผมพามาดู
ขายดีขายดี เออ ใช่
เอาโฉลกที่พี่เลือกเลยมา
เดี๋ยวหนูกลางโฉลกสีพี่เกิดวันอะไรเดี๋ยวหนูใช่ดู วันจันทร์สีนี้วันนี้นี้สีนี้ได้หมดเลยเห็นไหม
มา จ้าได้หมดเลยเนี่ย
มีทุกสี สีบรอนซ์เงินนะ
ใช่
สีประตูสูงแคปสูงมีหมดนะคะ คุณลูกค้า ทักมาในเพจโตโยต้าสาขาท่าทองเราได้เลย
พี่แต่ช่างแต่งรถเราน่ากลัวเหมือนกันนะพูดถึง
โอ้ยโหดอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้เขาอย่าไปอยู่ใกล้เขาก็โหดมาก คนเนี้ย
เขาจะปล้นเราไหม
ไม่ปล้นไม่ปล้น
ไม่ใช่ไหม
เอ
โอเค
อ
หยอก ไปแกไปดูคลิป
ใส่เงินใส่เงิน เออเดี๋ยวเราพาไปดู
อ๋อ
ช่างประดับยนต์สักนิดนึงว่าอุปกรณ์เราติดมาตรฐานขนาดไหน
เนี่ยเป็นไง
นี่อันนี้นี่คือรถที่
รอส่งมอบ
รอรอแต่งรอแต่งเอาไปจอดไปจอดข้าง
รอแต่งอ๋อรอแต่ง อ่าเดี๋ยวไปดูติดตั้งอุปกรณ์รถใหม่นิดนึง
ๆเออ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
อ่าไหนๆก็มาละ
คุณลูกค้าตามมานะคะ ตามมา
อ่าไปลูกค้าที่อยากดูเฮ้ยแต่งยังไงแต่งที่ไหน
เน่เน่เน่ดูดูกระสือกระสือยังต้องแต่งเลยเห็นไหม
อ่า
เตรียมอยู่ในห้องนะ
อ่า
เออเห็นไหม
นี่เห็นไหมติดฟิล์มอย่างดีนะครับไม่มี
ใช่
มาติดกลางดงกลางแดดฝุ่นเข้ามีห้องติดฟิล์มอย่างดี
อ่าใช่ มาตรฐานรับประกันเจ็ดปี
อ่า ใช่
ตัวฟิล์มของเรา
อ๋อเหรอ
อ่าตอนนี้ก็สต็อกหู
ตตัวนี้สต็อปลดลงเมื่อกี้
คือแปดแปดสิบไร่เมื่อกี้ไม่พอจอดไง
ใช่
ใช่ไหมเราต้องมาจอดข้างหน้ามั่ง
ใช่ไม่พอต้องมาจอดนี้เพราะว่าโอ้โห
นี่นี่เพิ่งลงใหม่เมื่อกี้เราก็จะมาคัดสรรหน่อยค่ะ
อ่าแม่
รถลงมาทุกคันอ่า วี ดี คิว ไอ แล้วเขาก็จะตรวจรับตรวจสอบว่ารถเนี่ย
อ๋อ
เราได้มาตรฐานทุกคันผ่าน คิวซี
อ๋อก็คือก็คือจากเช็คจาก
มาหมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้รถช่างอันนี้รถช่างนะคะขนาดช่างเรายังต้องใช้โตโยต้า
อ๋อ ใช่
นะคะอ่ะเอาเรามีบริการพิเศษวาวับเราไปจอดข้างหน้าวาวับหน่อยเบน
อ่าได้ได้วาวับวาวับ
ลูกค้าคนไหนเผื่อสนใจว่าอุ๊ยออกรถใหม่อ่ะอยากได้เคลือบแก้ว
อ๋อก็มี
มีบริการในห้องแอร์เหมือนกัน
อ๋อ
ลมไม่ให้เข้าไปมดก็ไม่ให้ไปไต่
โหนี่มาตรฐานเลยนะพี่พูดถึงนะ
ใช่ใช่มาตรฐานของเราเราสต็อกเราด้วยนะคะ
อ๋อ
ศูนย์บริการด้วยเปิดแอร์ใช่ศูนย์บริการคาแคร์ครบวงจรเลยอันนี้
เปิดแอร์ให้รถด้วย อ๋อ ถึงว่าช่างไปอยู่ข้างในเต็มนะไม่ถึงแล้ว
อ๋อใช่
หยอกหยอกหยอก
ไปแอบไปแอบนอนไม่ใช่อะไรเออ
เออออกไปแอร์โน้นอ๋อ
เพราะ
อ่ะไป
เพราะว่าแอร์เย็นมาก
อ่าใช่แอร์เย็นมาก
นะ ลมข้างนอกไม่ต้องเข้าไปกันเลยอ่าเดี๋ยวเราก็
ใช่ อ่า เดี๋ยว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 ไปไปลากันหน้าโชว์รูมดีกว่า
เออ
อ่าโอเค
ลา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 นะโอเค
อ่า โนริกูทองไม่ได้เราเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่านี่ไงเวลอสเดี๋ยวให้ดูนิดนึงอ่าอยากลองขับ
อ้าวเอ้า เอ้เวลอสเราก็จองมากันเยอะด้วยนี่มีรถขนาดจองส่งมอบแล้วนี่ก็ยังมีจอดโชว์อยู่
ใช่ ใช่ก็เอาง่ายๆ
เราไม่ธรรมดา
ถ้าตอนเนี้ยอยากได้รถเร็วอะครับจองเร็วได้รถก่อน
อืม เออใช่ใช่
อ่าประมาณนี้
เบนถอยเลยถอยมองกล้องมองหลังว่าเอา
ไม่มีครับคันนี้
เอาเหรออืม แต่โตโยต้าของเรามีนะกล้องมองหลังอ่ะอ้าว
อ๋อเหรอ อ๋อ
เจ้าไม่รู้อะไรแล้วเราจะถอยทีเราก็ต้องมีกล้อง อ้าวใจเย็นนะใจร้อนนะตากล้องกันรีบลงจังเลย
รีบลง อ่าปิดก่อน
กลัวไม่ได้ลงตากล้องกลัว อ้าว
อ่าโอเค
วันนี้เราจะจบแบบสวยๆ
วันนี้ก็น่าจะ
หล่อ
น่าน่าจะแค่นี้นะพี่เนาะ
ๆอ่ะ
ก็ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู
ได้ ใช่
ก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นเพิ่มเติมยังไงก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามไม่ซื้อไม่ว่าทักมาก่อน
อืม อ้าวเราสามารถสอบถามลูกค้ามีปัญหาไม่จำเป็นต้องซื้อรถอย่างเดียว
อ่า อ่าใช่
นะคะเข้าโทรเข้ามาจองคิวสอบถามเรื่องไฟแนนซ์เรายินดีบริการทุกคำถามนะคะ
อืม อืม ใช่ก็บางคนนะครับแบบเฮ้ยจะออกได้ไหมฉันจะซื้อได้ไหมซื้อได้หรือเปล่าทักมาถามก่อน
เออ อ่ะ ปรึกษาก่อนได้ว่ามีแค่เนี้ยผมไม่มีตังค์เลยแต่ผมทำอาชีพเนี้ย
ใช่ไม่เป็นไรอ่า อ่า
ทำได้หมดเนาะ
ใช่ก็คือ
เรายินดีบริการนะคะ
หลักๆนะครับขอให้ลูกค้าทำงานจริงๆไม่โกหกเรา
อ่า เออบอกมาเลยว่าลูกค้าทำอะไรอยู่เราจัดการให้ได้หมดใช่ไหม
ใช่เพราะเราก็อยากขาย
เออเราอยากขาย
อ่าโอเคก็
ทบทวนเอางี้อีกทีทบทวนคำถามแคมเปญพิเศษวันนี้
อ่าแคมเปญพิเศษวันนี้นะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นที่ผมเสนอไป
อ่า อืม
ต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่กี่บาทเอ่ยกี่บาทเอ่ยอ่า
อืม กี่บาท ไม่ได้ใบ้เลยกี่บาทกี่บาท
แล้วก็ขับฟรีกี่วัน
อืมกี่วัน กี่วันวะอะไรวะอะไรอะไรเก้าเก้าเอาสามเดือนอะไรประมาณเนี้ยเอ้ย
สามเดือนนี่มันกี่วันนะพี่อ่าประมาณสามเดือนอ่าโอเคก็
เนาะโอเค
วันนี้เดี๋ยวผมนะฮะเซลเบนซ์แล้วก็
เซลไก่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอลาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปเจอกันในเพจท่าทองลูกค้าทักมาได้เลย
อ่าแต่ ใช่ก็
เพราะว่าเซลไก่ก็สิงอยู่ในเพจท่าทองนะคะ
อ่าใช่
อยากถามอะไรอยากอันนั้นมาเดี๋ยวเราตอบให้หมดเนาะ
อ่าได้หมดได้
งั้นขอลาก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่
วันนี้ก็ขอลาเป็นเท่านี้เจอใหม่วันไหนพี่
วันที่ยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสองเลยนะ
เราจะมาบอกผู้โชคดี
โชคดีอ๋อ
อ่าสี่รางวัลสี่รางวัลนะคะ
โอเค อ่าได้ครับอย่างไงวันนี้ก็
กดไลค์กดแชร์จ้า
ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ บาย